สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะทำปลาหวานนะคะ ปลาหวานสูตรโบราณค่ะ เก็บไว้กินได้นานค่ะ เก็บไว้กินได้นานนะคะ เราต้องเติมน้ำเข้าไปค่ะ จะเติมน้ำเข้าไปนะคะ เติมน้ำเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะต้มปลา ต้มไฟอ่อนๆ อันนี้น้ำน้อยไป เดี๋ยวใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะเปลือกใบตกใจหมดเลย นี่ค่ะ เราก็จะต้ม ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อน นะคะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วเราก็ใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะ ใส่เกลือเข้าไปค่ะ หม้อมันดำเนาะ มองไม่เห็นนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพิ่มไฟหน่อย ให้มันเดือดเสียก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลาค่ะ นี่เราก็ใส่ปลาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดไม่ต้องคนเขาแล้วนะคะ ไม่ต้องคน เดี๋ยวเอาฝามาปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวหาฝาปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนนะคะ เปิดไฟอ่อนๆได้เลยค่ะ ปิดสนิทมากไม่ได้ เดี๋ยวลดไฟหน่อย เดี๋ยวให้เขาเดือดสักพักก่อนให้ท่วมปลาก่อนเนาะ เราค่อยลดไฟค่ะ เดี๋ยวเราลดไฟกันหน่อยนะคะ ลดไฟค่ะ แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆ จนก้างมันเปื่อยนะคะ จนมันแห้งน้ำแห้งนะคะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้เตาถ่านนะคะ เก็บไว้กินได้นานค่ะ มันจะออกหวานๆเค็มๆนะคะ เขาเรียกปลาหวานค่ะ ต้มปลาหวานค่ะ สูตรโบราณนะคะ คนสมัยก่อนจะทำกินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้มไปอ่อนๆเรื่อยๆเลยนะคะไอ้ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ ว่าพอดีไหม ชิมหน่อยปลาสุกแล้วชิมหน่อยนะคะ เราไม่ต้องคนเขานะคะ ถ้าคนปลามันจะเละ อืม พอดีเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ขิงนิดนึงนะคะ ใส่ขิง นี่ค่ะ เราใส่ขิงเข้าไปนะคะ ต้ม ช่วยดับกลิ่นคาวค่ะ มันจะหอมอร่อยนะคะ สมัยนี้ถ้ามี ถ้าเราจะใส่ อะไรนะ เอาใบใส่หรือใบเตยก็ได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็แล้วแต่ สมัยใหม่ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ คนเฒ่าคนแก่ เคยทำให้กินนารีก็ทำให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ มีสูตรเขาจะมีน้ำตาล จริงๆต้องใส่น้ำตาลแดงนะคะ ไม่ใช่ทราย น้ำไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงนะคะ คือน้ำตาลแดงค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีน้ำตาล แดงเนาะ เราก็เลยใส่น้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ มีเกลือกับน้ำตาลทรายแดงแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ อ่า ขิงค่ะ ขิง จริงๆแล้วสูตรเขาไม่มีขิงนะ แต่นารีคิดเองทำเองค่ะ ใส่ขิงเพิ่มมาค่ะ อ่า ก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เฉพาะปลาขาวนะคะ ทำได้เฉพาะปลาขาวนะคะ ปลาอื่นก็ไม่แนะนำนะคะ จะไม่อร่อย ต้องเป็นปลาขาวนะคะ นี่เดือดปุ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 ด อันนี้เพิ่มพริกไทยป่นนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอมใส่พริกไทยไปด้วยค่ะ เป็นยายุวัฒนะ เดือดนี่จะต้มเรื่อยๆนะคะ ต้มเรื่อยๆนะคะ ต้มแบบใจเย็นมากเลยค่ะ อันนี้ก็ให้มันสุกพอประมาณก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นตอนใดเราก็ค่อยมาต้มอีกก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามันสุกแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เราไม่มีเวลาที่จะอยู่เฝ้าเขานะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ